โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยน้ำขุ่น ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด บ้านห้วยน้ำขุ่น ตำบลมหาวาน อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก แต่ก่อนมีเด็กๆไม่ได้รับการศึกษาเป็นจำนวนมาก กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตหก จึงได้มอบหมายให้ตำรวจตระเวนชายแดนที่รับผิดชอบฐานบ้านแม่กลเกณฑ์ จัดกำลังตำรวจตระเวนชายแดนจำนวนสองนาย มาทำการสอนตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยใช้พื้นที่ของชาวบ้านเป็นที่ทำการสอนชั่วคราว ต่อมาในปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีเด็กนักเรียนมากขึ้น จึงได้ย้ายที่สอนไปตั้งเป็นโรงเรียนชั่วคราวข้างหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนในปัจจุบัน มีครูตำรวจตระเวนชายแดนทำการสอนจนถึงปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบ และปิดการเรียนการสอนเนื่องจากพื้นที่ตามแนวชายแดนมีสถานการณ์ไม่ปกติ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ชาวบ้านได้ร้องขอให้ตำรวจตระเวนชายแดนเปิดโรงเรียนทำการสอนให้กับเด็กๆ และได้มาทำการสอนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยร่วมกับชาวบ้านก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราว ขนาดสองห้องเรียน ใช้ชื่อว่าโรงเรียน ปจว ตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยน้ำขุ่น กระทั่งวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้อนุมัติให้โรงเรียน ปจว ตชด.บ้านห้วยน้ำขุ่น เป็นสาขาโรงเรียน ตชด.บ้านถ้ำเสือ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ทำการถ่ายโอนโรงเรียน ตชด.บ้านห้วยน้ำขุ่น ให้องค์การบริหารส่วน